รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการคนไทยขั้นเทพเรียลิตี้แห่งความเป็นไทยนะครับเราจะมาร่วมกันเชิญชวนคุณผู้ชมทั่วทั้งประเทศร่วมกันค้นหาว่าสุดยอดศิลปะการแสดงของวัฒนธรรมของภาคใดจะสามารถเล่าเรื่องราวความเป็นประเทศไทยได้สมบูรณ์แบบมากที่สุดครับถ่ายทอดจากพาราเดียมฮอลล์ศูนย์การค้าพาราเดียมเวิลด์ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ประตูน้ำนะครับและในสัปดาห์นี้เรายังคงอยู่ที่รอบประชันชัยอีกหนึ่งสัปดาห์ครับ
การแข่งขันในรอบประชันชัยของทั้ง 4 ภาคในรายการคนไทยขั้นเทพได้ผ่านพ้นไปแล้วครับ กับยกที่ 1 ซึ่งเป็นการประชันกันระหว่างภาค 2 คู่กับ 4 คณะ ด้วยโจทย์การหยิบเอาของดีของภาคคู่ต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามเข้ามาใส่ในการแสดงครับ โดยคู่ที่ 1 เป็นการประชันชัยข้ามรุ่นระหว่างตัวแทนภาคใต้ โดยคณะโนราตัวอ่อนโรงเรียนแจ้งวิทยา เด็กๆผู้เป็นอนาคตทางวัฒนธรรมของชาติไทยที่หยิบยกของดีของภาคกลางทั้งหนังใหญ่ กลองยาว และศิลปะการรำแบบฉุยฉาย ผสมรากแท้ของโนราเข้ามาต่อกรกับรุ่นใหญ่อย่างคณะเอกทัน สุดยอดคณะกลองยาวระดับประเทศจากภาคกลางที่นำเสนอเทคนิคการตีกลองยาวเป็นสำเนียงดนตรีใต้ใส่ลีลาการร่ายรำประกอบเสียงกลองเพื่อเชื่อมโยงระหว่างความต่างสองภาคให้เข้ากันได้อย่างไม่ขัดแย้ง ผลสรุปก็คือคณะโนราตัวอ่อนโรงเรียนแจ้งวิทยาทำคะแนนไปได้ทั้งสิ้น 84.4 คะแนน ส่วนคณะเอกทันทำคะแนนไปได้ 86.2 คะแนน ผู้ชนะในการประชันชัยของคู่ที่ 1 คือคณะเอกทันสุดยอดคณะกลองยาวระดับประเทศจากภาคกลางครับ สำหรับคู่ที่ 2 เป็นการประชันชัยระหว่างตัวแทนภาคเหนือและภาคอีสานครับ
มนุษย์สานังจุติยังโลกลา ฮีดห้อยเฮามาลานนาเมิน
ซึ่งคณะร่มแดนช้างกลุ่มหนุ่มสาวจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นำเสนอของดีของภาคอีสานด้วยขบวนแห่สุดยิ่งใหญ่พาไปสักการะบูชาพระธาตุพนมด้วยลีลาอันอ่อนช้อยของการฟ้อนที่เข้ากับจังหวะสนุกสนานของการเซิ้งได้อย่างลงตัว เข้ามาต่อกรกับคณะหนุ่มปริญญาสาวมหาลัยสุดยอดคณะโปงลางระดับประเทศที่กวาดรางวัลมาแล้วมากมายครับพวกเขาหยิบเอาของดีภาคเหนือด้วยกระบวนแห่อันอลังการพาสักการะบูชาทั้งพระธาตุดอยสุเทพและพระธาตุพนมผสมแนวดนตรีเหนือและอีสานได้อย่างเข้ากัน ผลสรุปคณะร่มแดนช้างทำคะแนนไปได้ทั้งสิ้น 78.4 คะแนนส่วนคณะหนุ่มปริญญาสาวมหาลัยทำได้ 78.1 คะแนนเฉือนกันไปเพียงแค่ 0.3 คะแนนเท่านั้นครับนั่นหมายความว่าผู้ชนะในการประชันชัยของคู่ที่ 2 คือคณะร่มแดนช้างตัวแทนจากภาคเหนือครับ และต่อไปการขับเคี่ยวของแก่นแท้ทางด้านศิลปะวัฒนธรรมไทยทั้ง 4 ภาคจะยิ่งทวีความดุเดือดเผ็ดมันและก็เร้าใจมากยิ่งขึ้นครับเพราะเรายังคงต้องการค้นหาศิลปะการแสดงที่นำเสนอความเป็นไทยได้ดีที่สุดเพิ่มอีก 2 คณะ ซึ่งวันนี้คุณผู้ชมจะได้รับชมการประชันชัยของคู่ที่ 3 คณะนาตาลายเจิง กลุ่มหนุ่มสาวผู้เป็นที่สุดแห่งศิลปะการแสดงฟ้อนดาบแห่งภาคเหนือที่ต้องทำการประชันข้ามภาคกับคณะเทพศรัทธาที่สุดของกลุ่มผู้รักษาศิลปะโนราโบราณขนานแท้และต่อเนื่องด้วยการประชันชัยของคู่ที่ 4 คณะพกาลำดวนที่สุดของผู้สร้างเรื่องราวความสนุกสนานผ่านศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านแห่งภาคอีสานที่ต้องทำการประชันข้ามภาคกับคณะเพชรจรัสแสงที่สุดแห่งเพชรเม็ดงามด้านการประยุกต์ศิลปะการแสดงระดับแถวหน้าของประเทศไทย กติการอบประชันชัยจะมีคะแนนเต็ม 100 คะแนน การแข่งขันจะถูกแบ่งออกเป็น 4 คู่ โดยแต่ละคู่จะเป็นการประชันข้ามภาค และผู้ที่ชนะในแต่ละคู่จะได้ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย รอบคนไทยขั้นเทพ เกณฑ์การให้คะแนนนั้น นักปั้นทั้ง 8 คนจะมีคนละ 10 คะแนน รวมเป็นทั้งสิ้น 80 คะแนน โดยจะทำการตัดคะแนนสูงสุดออก 1 ท่าน และคะแนนต่ำที่สุดออกอีก 1 ท่าน คะแนนจากนักปั้นจึงจะมี 60 คะแนน และคะแนนจากนักเรียนนาฏศิลป์ทั้ง 4 ภาคอีก 40 คะแนน รวมเป็นทั้งสิ้น 100 คะแนนเต็มครับ
แน่นอนครับก่อนการประชันชัยจะเริ่มต้นขึ้นเราก็จะได้ต้อนรับ 8 นักปั้นขั้นเทพของเราครับ รวมทั้งน้องๆนักศึกษานักเรียนที่สนใจและก็ศึกษาศิลปะวัฒนธรรมไทยจากทั้ง 4 ภาคของประเทศจำนวน 120 คนสวัสดีครับ น้องๆจะเป็นทั้งท่านผู้ชมนะครับและก็จะร่วมเป็นกรรมการกับพวกเราด้วยนะครับและตอนนี้สำหรับสัปดาห์นี้จะเป็นการเจอกันของ ภาคใต้ จะเจอกับภาคเหนือ และภาคกลางจะไปเจอกับภาคอีสาน
และนี่คือการประชันชัยคู่ที่ 3 ของรายการคนไทยขั้นเทพครับ คณะนาตาลายเจิง ตัวแทนจากภาคเหนือ ต้องทำการประชันข้ามภาคกับคณะเทพศรัทธา สุดยอดโนราโบราณของแท้จากภาคใต้ การประชันข้ามภาคของศิลปะภาคเหนือและภาคใต้จะเป็นอย่างไร เมื่อโนราต้องนำเสนอของดีภาคเหนือ และศาสตร์ของการฟ้อนดาบจะต้องนำเสนอของดีภาคใต้ พวกเขาจะหยิบของดีอะไรของฝ่ายตรงข้าม เข้ามาเล่าผ่านรากฐานของศิลปะตนเอง นี่คือการประชันของคู่แรกที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ครับ ระหว่างคณะนาตาลายเจิง ตัวแทนจากภาคเหนือ และคณะเทพศรัทธา ตัวแทนจากภาคใต้
ตอนนี้เราจะเริ่มจาก การแสดงของคณะแรกกันเลยครับ ตัวแทนจากภาคเหนือคณะนาตะลายเจิงจะต้องนำเรื่องราวของภาคใต้ มานำเสนอเชิญรับชมครับนาตะลายเจิงครับ
และนี่คือคณะนาตาลายเจิง หนุ่มสาวรุ่นใหม่หัวใจล้านนา ที่สุดของผู้สืบทอดศิลปะการฟ้อนดาบ ถ่ายทอดผ่านกระบวนท่าอันแข็งแรง ขึงขังได้อย่างงดงามที่สุดของภาคเหนือครับ แต่ศึกการประชันชัยครั้งนี้ไม่ง่ายอย่างที่คิดครับ พวกเขาในฐานะผู้ถูกเลือกจะต้องเจอของแข็งกับคณะที่เปี่ยมล้นไปด้วยความสามารถที่สืบทอดมาแต่โบราณกาลอย่างคณะเทพศรัทธาตัวแทนจากภาคใต้ครับ ในครั้งนี้พวกเขาซุ่มซ้อมและเตรียมตัวกันมาเป็นอย่างดี โดยจะนำความแหลมคมของอาวุธต่างภาค ระหว่างดาบภาคเหนือกับกริชภาคใต้มาผนึกกำลังให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น โดยยังคงไว้ซึ่งรากเดิมของการฟ้อนดาบ ผ่านเสียงจังหวะของเครื่องดนตรีทั้งสองภาค ให้เข้ากับเรื่องราวแห่งตำนานใต้ที่สืบทอดมาช้านาน อย่างตำนานพระนางเลือดขาว หรือพระนางมัสสุรีนั่นเองครับ
ถึงผมจะได้คะแนนน้อยในรอบที่ผ่านมา แต่รอบนี้ผมทำเต็มที่ครับ และคุณจะได้เห็นว่าผมมีดีครับผม
และฝีมือการประชันชัยของคณะนาตาลายเจิง จะสามารถฟาดฟันชัยชนะจากคณะเทพศรัทธาได้หรือไม่ ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ ร่วมสนับสนุนความเป็นไทยโดย กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม